เธอจะเจอรักครั้งสุดท้าย รักที่หมายจะได้เจอ รักที่ดีที่เลิศเลอ จะได้เจอเร็วๆนี้ คนที่ฝันและเฝ้ารอ รักที่ขอจะเจอปีนี้ รักต่อไปจะดีดี ต่อแต่นี้ จะมี รักแท้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ดวงชะตาความรักของคุณจะดีขึ้นนับตั้งแต่นี้แล้ว นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักแท้ จะได้เจอรักครั้งสุดท้าย จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตกันไปยาวๆตลอดชีวิต มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตกัน ดวงชะตาความรักของคุณนับตั้งแต่นี้ ต้องบอกเลยว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ หากช่วงที่ผ่านมาเจอความรักที่ไม่เป็นไปดังใจ ไม่เป็นไร เพราะ จากที่ผ่านมาเนาะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องผ่านบททดสอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ซึ่งตอนนี้คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตกันไปยาวๆแล้วอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอ้โหชัดเจนมากเห็นไหมเนื้อคู่กำลังจะมาแล้วคนที่ใช่ความรักที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาหรือกำลังจะนำพาคุณไปเจอกันในเร็ววันนี้แล้วคุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่บารมีนะเนื้อคู่คู่ที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาคุณจะได้เจอเขานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะใครทำนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ